รีวิว Arc ใน หนึ่ง นาที Roblox Anime Vanguards ก็ Arc หรือ
Archetype Earth.
จาก FGO นะครับ เป็นตัวละครระดับ Exclusive ที่เป็นธาตุ Holy โดยท่านี้จะลดเวลาเอฟเฟกต์ต่างๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ passive ที่ หนึ่ง เมื่อศัตรูเลือดออกหรือถูกกำจัดจะได้รับ stack Bloodthirst โดยเมื่อ Arc โจมตีศัตรูก็จะติดเลือดไหล สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา หก วิ passive ที่ สอง Arc สามารถเปลี่ยนรูปร่างได้โดยการใช้ stack Bloodthirst โดยรูปแบบมีชื่อว่า Earth Type ที่จะได้รับ damage เพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ระยะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และจะ summon ศัตรูที่กำจัดไปก่อนหน้าทั้งหมดออกมาโดยใช้ค่าความเสียหายเป็นพลังชีวิต และถ้าใช้ความสามารถของ Marble Phantasm จะสามารถเลือกธาตุได้ดังนี้ ธาตุน้ำตัวละครจะกลายเป็นธาตุน้ำตีติด slow สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วิธาตุ Nature ตัวละครจะกลายเป็นธาตุ Nature และเมื่อโจมตีศัตรูจะโดนผลักธาตุไฟตัวละครจะกลายเป็นธาตุไฟเมื่อโจมตีศัตรูจะติดเผาไหม้ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา แปด วิ โดย Arc ก็มีค่าวางอยู่ที่ พันเก้าร้อย และ stat เริ่มต้นก็ประมาณนี้ครับ โจมตี สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ cooldown สี่จุดสาม วิระยะ ยี่สิบสองจุดสอง โดยในขั้นแรกตัวละครก็จะตีเป็น Circle AOE ครับ ในการอัพขึ้นขั้นที่ สาม ก็จะเป็นรูปแบบการโจมตีเป็น Ground Slam ก็จะเป็นการออกไปชกศัตรูหลายๆครั้งแล้วก็จบด้วยการลงมา Ground Slam โดยท่านี้ตีเป็น Circle AOE ครับ ในการอัพขึ้นขั้นที่ หก ก็จะเปลี่ยนรูปแบบการโจมตีเป็น Aerial Combo ก็จะเป็นการปาดคลื่นพลังไปในอากาศ โดยท่านี้ตีเป็น Circle AOE ครับ ในการอัปเกรดขึ้นขั้นที่ แปด ก็จะเปลี่ยนเป็น Melty Blood ก็จะเป็นการยิงเส้นพลังออกไปแล้วเข้าไปกระซวกมอน โดยท่านี้ตีเป็นโคลนครับ และในการอัปเกรดขึ้นขั้นที่ สิบ ก็จะเปลี่ยนรูปแบบเป็น Type Earth ที่จะมาพร้อมกับ skill กด สอง อัน skill แรก Type Earth จะแปลงร่างและ summon ศัตรูออกมา โดยเลือดของมอนจะอิง สามสิบเปอร์เซ็นต์จาก damage ของ Arc แต่ก่อนจะแปลงร่างได้ต้องมี stack Bloodthirst ทั้งหมด สี่ร้อย stack และเมื่อกดใช้งานตัว Arc ก็จะแปลงร่างไปอีกร่างหนึ่งซึ่งบอกเลยว่าสวยมาก แล้วก็จะ summon ศัตรูออกมา skill ที่ สอง Marble Phantasm เมื่อกดใช้งานจะมีท่าให้เลือกดังนี้ หนึ่ง ธาตุไฟตัว Arc จะกลายเป็นธาตุไฟตีติดเผาไหม้ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา แปด วิ สอง ธาตุน้ำตัว Arc จะกลายเป็นธาตุน้ำตีติด slow สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ห้า วิ สาม ธาตุ Nature ตัว Arc จะกลายเป็นธาตุ Nature เมื่อโจมตีศัตรูจะโดนผลัก stat เมื่ออัพเต็มก็ประมาณนี้ครับ โจมตี สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ cooldown ห้าจุดเจ็ด วิ ระยะ หกสิบสามจุดเก้า และ Arc อัพได้ทั้งหมด สิบ ขั้น รวมเป็นเงินแล้วทั้งหมด เก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อย ครับ ซึ่ง Arc ก็สามารถหาได้จากตู้ summon เลยครับ โดยจะเป็นตัว Exclusive ในตู้สปริงนะครับ ของ Evo ก็ให้มาแลกไฟ Flower และใบ Clover เพื่อใช้ในการ Evo ครับ